เห็น ชี้เช่นเป็นหลักฐาน บูชาอุดมการณ์น้องบุ้งเนติพร เขาปล่อยเธอแล้วนะ บุ้งเนติพร อาวรณ์ส่งเธอเป็นครั้งสุดท้าย เติมจะจดจำชื่อเธอ หลับให้สบาย จารึกเอาไว้บุ้งเนติพร เขาปล่อยเธอแล้วนะ เจ้านกเสรี กรงขังที่มีไม่อาจกักขังเธอได้ เธอมาทวงความเป็นธรรมจนเธอต้องตาย หัวใจเธอใหญ่กว่าใครหลายคนเดิมพันโดยชีวิต สถิตต้องสำนึก ท้าทายความรู้สึก จารึกอุดมการณ์ ผลลัพธ์อย่างที่เห็นที่เช่นเป็นหลักฐานบูชาอุดมการณ์น้องบุ้งเนติพร เราเดินทางมาถึง11 เดือนนะครับพ่อแม่พี่น้องคนไทยรู้เปล่าว่า ทุกวันนี้ กฎหมายมันไม่เคยรับใช้ประชาชนอย่างพวกเราเลย มันรับใช้แค่นายทุน เจ้าสัวบางคน แล้วประชาชนอย่างเราล่ะมันจะพึ่งพิงใครได้ครับ
14 พฤษภาการจากลาดุจโลกสลาย บุ้งจากไป 11 เดือนไวเหมือนฝัน แต่ความยุติธรรมช่างล่าช้าและเงียบงัน รอถึงวันทวงคืนด้วยความจริง ก่อนความหวังจะมาถึง ความตายคือคำตอบ แด่คนแหกกรอบจึงพรากชีวิตด้วยกฎหมาย เพื่อไม่ให้อำนาจถูกทำลาย แม้มีคนโดนทำร้าย ก็จำยอม ขอเดิมพันทั้งชีวิตเพื่อส่งเสียง ยืนข้างเคียงประชาชนและผู้สูญหาย แด่วิญญาณเหล่านักสู้ที่ต้องตาย จะก้าวไปเพื่อมุ่งสู่การเปลี่ยนแปลง ร่วมปฏิรูปศาลให้เที่ยงธรรมและโปร่งใส คือลมหายใจไร้อิสรภาพที่กักขัง ทวงความปลอดภัยจากกรมราชทัณฑ์เพื่อสานฝันปณิธานบุ้งให้เป็นจริง
เดิมพันด้วยชีวิต สถิตตอนสำนึก ท้าทายความรู้สึก พา อุดมการณ์ ผลลัพธ์อย่างที่เห็นชี้เช่นเป็นหลักฐานบูชาอุดมการณ์น้องบุ้งเนติพร เดิมพันด้วยชีวิต สถิตตอนสำนึก ท้าทายความรู้สึก พาลุกอุดมการณ์ผลลัพธ์อย่างที่เห็นชี้เช่นเป็นหลักฐานบูชาอุดมการณ์น้องบุ้งเนติพร ด้วยชีวิต สถิตตอนสำนึก ท้าทายความรู้สึก พาเลิกอุดมการณ์ ผลลัพธ์อย่างที่เห็นชี้เช่นเป็นหลักฐานบูชาอุดมการณ์น้องบุ้งเนติพร ขอละวะแด่น้องบุ้งนะครับกับการจากไป 11 เดือนกับความยุติธรรมที่ยังไม่เกิดนะครับ เสียงนี้ ก็ขอฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราด้วยนะครับทุกวันนี้ประชาชนพึ่งพิงใครก็ไม่ได้นะครับ ขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับ มาร่วม รดน้ำสงกรานต์ให้กับน้องบุ้งเรานะครับ
เอาพี่น้อง
แม่แม่พี่น้องนะครับพี่น้องทุกคนคนไทยนะครับ
แรงงานเรายังอยู่ไหมคะพี่น้อง ทะลุสารของเรา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่ยนพันธ์อาจจะต้องขอตัวกลับก่อนเพราะเดินทางมาไกลแต่ว่าวันที่ 22 นี้นะคะจะมีเรื่องกฎหมายของ เรื่องเข้าสภากันอยากให้ประชาชนทุกคนช่วยติดตามนะคะและก็เดี๋ยวเราทำกิจกรรมถึงน้องผักบุ้งกันแล้วเดี๋ยวก็จะ ให้น้องตะวันมากล่าวปิดนะคะสักครู่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น พี่น้องแรงงานของเราจะขอตัวกลับแล้วใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นขอ
พลิกชะตา เกียรติภูมิอยู่กลางสนามนักสู้ลีลานามไม่สิ้น ท้องทูลีดิน จะพลิกชะตา เกียรติภูมิอยู่กลางสนามนักสู้ลีลานามไม่สิ้น ท้องทูลีดิน จะพลิกชะตา เกียรติภูมิอยู่กลางสนามนักสู้ลีลานามไม่สิ้น ท้องทูลีดิน จะพลิกชะตา บุ้ง ได้จากพวกเราไปเป็นระยะเวลา 11 เดือนแล้วนะครับพี่น้องครับ ถึงกระนี้เรื่องราวคดีความ ก็ยังไม่มีข้อสรุปหรือไม่มีคำตอบจากหน่วยงานของราชทัณฑ์แม้แต่อย่างเดียวเลยครับ นี่มันก็คือแค่บรรทัดฐานในการเรียกร้องสิทธิ์ของน้องบุ้งนะครับ ไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยครับแค่เรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐานของพี่น้องไทยแค่นั้นเองนะครับ ขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับ มาร่วมรำลึกนะครับ 11 เดือนของการจากไปของน้องบุ้งเนติพรนะครับ หลายคนอาจจะรู้หลายคนอาจจะทราบนะครับ ว่าสถานการณ์ทุกวันนี้บ้านเมืองเราเป็นยังไงนะ เรามาร้องเพลงนี้ร่วมกันนะครับฝากให้เพื่อนๆเราที่อยู่ในห้องขังตอนนี้ ทั้งพี่น้องคนเสื้อแดง ตั้งแต่ปี 53 แล้วโดนคดีเขาก็ยังไม่เคยได้ออกมาเลยนะครับ ก็อยากจะฝากนะครับ รัฐบาลนะครับโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยครับไปดูแลเขาด้วยนะครับคนเสื้อแดงที่เขาออกมาต่อสู้เพื่อพรรคของท่านเนี่ยทุกวันนี้ในคุกเนี่ยเขายังอยู่เลย อยากบังเอิญเจอใคร ที่ยังฟังอยู่นั่งฟังเพลงอยู่ตรงนี้ อยากว่ามีจริงๆได้ก็คงดีบอกทีว่ายังฟังอยู่ บนเส้นทางที่เราร่วมเดินกันไปอาจมองดูไม่สวยงาม นี่ไม่ใช่สุดท้ายและเราจะไม่ยอมแพ้ ที่ลมฝันที่พัดละอองโอยอ่อนมาในกรงขัง คงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่อยากได้ยิน เธอรำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชนปลุกผู้คน ปลุกฝันสู่วันของเรา บนเส้นทางที่เราร่วมเดินกันไปอาจมองดูไม่สวยงาม นี่ไม่ใช่สุดท้ายและเราจะไม่ยอมแพ้ มีลมฝันที่พัดละอองโอยอ่อนมาในกรงขัง คงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยิน เธอรำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชนปลุกผู้คนปลุกฝันสู่วันของเรา ก็เรียนเชิญเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ มาร่วมรดน้ำสงกรานต์ให้กับน้องบุ้งของเรานะครับซึ่งวันนี้ครบรอบ 11 เดือนกับการจากไปของน้องบุ้งเนติพรนะครับ ที่พัดละอองโอยอ่อนมาในกรงขัง คงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่หากได้ยินเธอรำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชนปลุกผู้คนปลุกฝันสู่วันของเรา บนเส้นทางที่เราร่วมเดินกันไปอาจมองดูไม่สวยงาม นี่ไม่ใช่สุดท้ายและเราจะไม่ยอมแพ้ มีลมฝันที่พัดละอองโอยอ่อนมาในกรงขัง คงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยิน เธอรำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชนปลุกผู้คนปลุกฝันสวนของเรา ก็เอาอีกเพลงหนึ่งก็ได้เพลงสุดท้าย เราอยากฝากรักถึงเพื่อนเรา ฝากรักถึงเจ้าผีเสื้อครับ มาร่วมกันร้องเพลงบทเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายแล้วครับ
เพลงสุดท้ายแล้วนะคะ
ใครอยากจะเที่ยวหรือว่าอยากจะเล่นน้ำสงกรานต์ต่อก็ได้ครับ ยังไงก็ตามวันนี้ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับมิตรสหายทุกท่านนะครับ ที่เสียสละเวลามาร่วมกิจกรรมกับพวกเราครั้งนี้นะครับ
เพลงสุดท้ายแล้วนะคะ ใครร้องได้มาร่วมร้องด้วยกัน
เดี๋ยวกลับเลยใช่ไหม โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึง ก็เดี๋ยวโอเคเนาะเดี๋ยวจะขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับ